Bravo bro.
ขอเสียงปรบมือต้อนรับทหารน้ำสโมสรฟุตบอลราชนาวี และเงือกสมิหลาสงขลา FC แฟนบอลทุกท่านกรุณาสวมแมสตลอดระยะเวลาการแข่งขันครับ แล้วก็นั่งเว้นระยะห่างจากแฟนบอลท่านอื่นอย่างน้อย 1 เมตรครับ เลข 50 พงภูมิชื่นฉ่ำหมายเลข 53 จิตติคุ้มบุตรขมิ้น หมายเลข 54 ส่องแสงม่วงโยน หัวหน้าผู้ฝึกสอนของสโมสรฟุตบอลราชนาวี
ช่วยกันเล่นช่วยกันเหนื่อยเหนื่อยก็เหนื่อยด้วยกัน ถ้าชนะก็ชนะด้วยกันแพ้ก็แพ้ด้วยกันโอเคไปเอา1 2 3
สงขลา FC ขึ้นนำ1-0ด้วยผู้เล่นหมายเลข 27 นิติธรศรีประมาณ
นิติพรจะสวนนะครับอาเบโต้สปีด ได้ด้วยครับโอ้โหมา แรงส่งแสงเห็นได้ชัดเลยครับอาเบโต้ ชิปเขาไว้แล้วพิรพัฒน์โอ้โหพิรพัฒน์กันทาครับ
Go go go
โอ้
Songkhla เอฟซีขึ้นนำ 2-0ด้วยผู้เล่นหมายเลข
ใช่ครับ โอ้
91 ลูกากูพิยพัฒน์กันทา
ก่อนสอง แล้วนี่แหละครับ นะครับถึงบอลกับส่องแสงแล้วก็มีโอกาสครับอาเบโต้ แล้วมองโกไกลเลยครับแล้วจ่ายมาน่าสนใจครับจังหวะนี้ โอ้โหวัชระหงทองออกมาพลาดแล้ว โอ้โหเข้าเลยครับโอ้โห เป็นทางด้านของสุไฮมีครับ โอ้น่าสนใจมาก
สโมสรฟุตบอลราชนาวี ได้ประตูไล่ขึ้นมาเป็น1-2โดยผู้เล่นหมายเลข 12 สุไฮมีมัดยาดำ
โอ้โห
Go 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 Songkhla เอฟซีขึ้นนำ3-1ด้วยผู้เล่นหมายเลข 33 อัลเบโต กูเวีย Go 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 Songkhla เอฟซีขึ้นนำ4-1จากผู้เล่นหมายเลข 29 อับดุลฮากิม เจสมี หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับเป็นฝั่งเจ้าบ้านสงขลา เอฟซีขึ้นนำด้วยสกอร์4-1ครับ หลังจากนี้ก็ให้ผู้เล่นทั้งสองฝั่งครับไปพักประมาณ15 นาทีครับแล้วเดี๋ยวมารับชมความมันกันต่อในครึ่งเวลาหลังครับ Go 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 Songkhla เอฟซีขึ้นนำ5-1โดยผู้เล่นหมายเลข 33 อัลเบโต กูเวีย Go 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 Songkhla เอฟซีขึ้นนำ6-1ด้วยผู้เล่นหมายเลข 27 นิติธรศรีประมาณ
ตอนนี้สองคนใช่ไหม
หมดเวลาการแข่งขันครับ สโมสรฟุตบอลสงขลา เอฟซีครับด้วยสกอร์6-1ครับ สุดท้ายเป็นฝั่ง